บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
ครม.เห็นชอบตามกระทรวงการคลังนะคะที่เสนอโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะผ่านผู้สูงอายุเพื่อบรรเทาภาระค่าครองชีพของผู้สูงอายุนะคะให้มีโอกาสเข้าถึงการใช้จ่ายที่จำเป็นโดยการยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นโดยมีกลุ่มเป้าหมายคือผู้ที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ ที่มีสัญชาติไทยและมีอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไปนะคะซึ่งจะจ่ายเงินแก่กลุ่มเป้าหมายจำนวน 10,000 บาทต่อคนนะคะโดยให้เร่งจ่ายเงินครั้งแรกภายในเดือนมกราคม พ.ศ. 2568 นี้ค่ะ
ยินดีด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ในกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปค่ะ ล่าสุดครม.มีการอนุมัตินะคะ ในการแจกเงิน 10,000 บาทในเฟสที่ 2 แจกเงินหมื่นเป็นเงินสดนี่แหละค่ะคุณผู้ชม ให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้สูงอายุที่มีการลงทะเบียนไว้แล้ว ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐนะคะ และก็มีการตรวจสอบคุณสมบัติค่ะ ในส่วนของรายชื่อในการผ่านเกณฑ์คุณสมบัติ ตอนนี้นะคะอยู่ที่ 3.2 ล้านคน กระทรวงการคลังจะนำรายชื่อทั้งหมดนะคะ เข้าสู่ระบบแอปพลิเคชันทางรัฐ เพื่อประกาศให้กับพี่น้องประชาชนนะคะ ได้ตรวจสอบคุณสมบัติว่าท่านผ่านเกณฑ์ เป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในส่วนของวงเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตหรือไม่ เพราะฉะนั้นนะคะในส่วนของการแจกเงินค่ะ หรือว่าการเติมเงินจะเป็นเงินสดโอนตรงเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนภายในเดือนมกราคม 2568 ซึ่งใครที่รอคอยในส่วนของการเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจในเฟสที่ 3 คนที่ลงทะเบียนไว้แล้วผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ รอในส่วนของไตรมาสที่ 2 ปีหน้านะคะ ปี 2568 ในช่วงเดือนเมษายนแล้วก็ถึงเดือนมิถุนายนค่ะ ส่วนคนไม่มีสมาร์ทโฟนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนเลยรอความชัดเจนจากทางภาครัฐเร็วๆนี้ค่ะ
ก็เป็นเรื่องที่ทุกคนน่าจะรอคอยนะคะครม.เห็นชอบตามกระทรวงการคลังนะคะที่เสนอโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะผ่านผู้สูงอายุเพื่อบรรเทาภาระค่าครองชีพของผู้สูงอายุนะคะให้มีโอกาสเข้าถึงการใช้จ่ายที่จำเป็นโดยการยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นโดยมีกลุ่มเป้าหมายคือผู้ที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ ที่มีสัญชาติไทยและมีอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไปนะคะซึ่งจะจ่ายเงินแก่กลุ่มเป้าหมายจำนวน 10,000 บาทต่อคนนะคะโดยให้เร่งจ่ายเงินครั้งแรกภายในเดือนมกราคม พ.ศ. 2568 นี้ค่ะโดยการผ่านบัญชีพร้อมเพย์ค่ะ
คือการลงทะเบียนในกลุ่มอื่นๆ เช่นกลุ่ม non smartphone เนี่ยก็คงจะดำเนินการในช่วงหลังปีใหม่นะครับ จะกำหนดวันอีกทีหนึ่งนะครับ ต้องมีการประชุมที่กระทรวงการคลังก่อนนะครับ แล้วก็จะกำหนดวันให้มีการดำเนินการต่อไป ให้เกิดความชัดเจนนะครับ วันนี้เนี่ยก็เรียนอย่างนี้ครับว่านี่ก็เป็นหนึ่งในของขวัญปีใหม่ของทางกระทรวงการคลังที่ให้กับพี่น้องประชาชน นะครับ เรามีของขวัญปีใหม่ 3 อย่าง อย่างแรกดำเนินการไปแล้ว นั่นก็คือการ ช่วยเหลือในเรื่องของปัจจัยการผลิตให้กับพี่น้องชาวนาผ่านโครงการ 1,000 บาทต่อไร่ที่ดำเนินการโดยทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรอันนี้เม็ดเงินรวมแล้วทั้งสิ้นเนี่ยประมาณ 35,000 ล้านบาทนะครับส่วนที่2ก็คือในส่วนของที่คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติในวันนี้2เรื่องนะครับ1ก็คือในส่วนของการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านกลุ่มผู้สูงอายุกรอบวงเงินงบประมาณ 40,000 ล้านบาทนะครับส่วนที่3คือในเรื่องของโครงการ Easy e-Receipt ซึ่งคณะรัฐมนตรีได้ให้ความเห็นชอบในวันนี้แล้วเช่นเดียวกันนะครับ Easy e-Receipt 2.0 นะครับซึ่งมีการปรับเปลี่ยนกรอบและโครงนิดหน่อยนะครับ อย่างแรกก็คือ สามารถลดหย่อน ภาษีได้ 50,000 บาทนะครับต่อรายนะครับโดยแบ่งเป็น2ตะกร้าตะกร้าแรกเนี่ยคือ 30,000 บาทที่เป็นในส่วนของการจับจ่ายใช้สอยทั่วไปนะครับร้านค้าทั่วไปส่วนที่2กำหนดไว้ 20,000 บาทเนี่ยต้องใช้กับในกลุ่มของวิสาหกิจชุมชนต้องใช้กับในส่วนของ OTOP ที่มีการลงทะเบียนนะครับซึ่งกระบวนการนี้ก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วง ต้นปีนะครับกำหนดกรอบเวลาไว้ช่วงวันที่ 16 มกราคมถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ นะครับ ต้องเรียนว่าของขวัญปีใหม่ที่เราได้ดำเนินการเนี่ยอย่างแรกก็คือการ ได้ส่วนลดในการที่จะเสียภาษีของโครงการ Easy Receipt กับเรื่องของการเติมเม็ดเงินเข้าไปให้กับพี่น้องประชาชนกลุ่มชาวนาแล้วก็กลุ่มผู้สูงอายุนะครับซึ่งพี่น้องประชาชนทั่วประเทศจะ ได้รับผลประโยชน์ก็คือการกระตุ้นเศรษฐกิจที่เกิดขึ้น จะเห็นได้ว่าในช่วงปลายไตรมาส 3 ปีที่แล้วปีนี้นะครับขอประทานโทษปลายเดือนกันยายนเนี่ยเรามีการเติมเงินให้กับกลุ่มเปราะบาง 145,000 ล้านบาทนะครับช่วงเดือนธันวาคมนี้จนกระทั่งถึงเดือนมกราและกุมภาเนี่ยจะมีเม็ดเงินจาก3โครงการดังกล่าวเนี่ยนะครับโครงการแรกก็คือการกระตุ้นผ่าน กลุ่มชาวนา 1,000 บาทต่อไร่เนี่ย 35,000 นะครับมีในส่วนของผู้สูงอายุอีกราว 40,000 ล้านบาทนะครับแล้วก็จะมีในสุดท้ายก็คือการ โครงการ Easy Receipt เนี่ยจะสร้างเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจไม่ต่ำกว่า 70,000 ล้านบาทก็จะมีอีกประมาณ 140,000 150,000 ล้านบาทที่จะหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจเป็นการกระตุ้น รอบที่2นะครับ
นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ